สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกเพจหางานทุกท่านนะครับ เรามาหางานให้กับสมาชิกในคอมเมนต์ของเราเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิม คุณกดติดตามนะครับ ถ้าคุณดูอยู่ที่ YouTube ก็กดติดตาม YouTube นะครับ ถ้าคุณดูอยู่ที่ TikTok ก็กดติดตาม TikTok แล้วก็คอมเมนต์ว่าคุณหางานอะไร จังหวัดไหนอำเภอไหนด้วยนะครับ คือถ้าแค่หางานอะไรเนี่ย ผมจะช่วยหาไม่ได้นะครับ จะต้องหางานอะไรก่อน หางานอะไร เช่นหางานแม่บ้านอย่างเงี้ยนะฮะอำเภออะไรอำเภอเมือง จังหวัดอะไร จังหวัดตากอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะพอที่จะช่วยคุณได้นะครับ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ว่าหางานอะไรที่ไหนนะ เรามาเริ่มกันตรงนี้นะครับ อาจจะได้สัก 4-5 คนนะครับ ที่เราจะช่วยได้ในวิดีโอนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะช่วยคุณได้ แต่ไปดูกัน พี่สิตานันนะครับ พี่สิตานันหางานแม่บ้านอยู่จังหวัดตากนะครับ ไม่รับงานบริการค่ะ อันนี้ไม่เข้าใจว่าไม่รับงานบริการคืออะไรนะครับ แต่ว่าเอาละหางานแม่บ้านจังหวัดตากนะครับ หางานแม่บ้านจังหวัดตาก ก็เลยไปเจอมานะครับ ร้านเถียงนาสาขาตากนะครับ ร้านเถียงนาสาขาตากรับสมัครแม่บ้าน1อัตรานะครับ เพศหญิง แต่ว่าอายุพี่เนี่ยอาจจะเกินมานิดหน่อยต้องลองโทรถามดูนะครับ ต้องลองโทรถามดูว่าเขาเอาได้ไหมนะครับ เอาเบอร์โทรไปเลยนะ เอาเบอร์โทรไปเลยนะครับ ร้านเถียงนาจังหวัดตากนะครับ รับสมัครแม่บ้านนะ 0850533903 นะครับ 0850533903 นะครับ ลองโทรถามก็ดูว่า 1 ก็คือเขาได้คนหรือยังนะครับ ลองโทรถามนะ 2 ก็คืออายุพี่เนี่ย เขารับได้ไหมรับไหวไหมนะ โอเคนะ เราจะได้ไปดูงานต่อไปครับ งานต่อไป พี่นอะไรเนี่ย <laughs> อ่านว่าอะไรวะนภัสดลเหรอฮะนภัสดลครับ หางานแม่บ้านอยู่แถวคลองหลวงคลองหนึ่งคลองหลวง แล้ว อะไรนะอายุ27อ๋อโอเค หางานแม่บ้านแถวคลองหนึ่งคลองหลวงปทุมธานีนะครับ อายุ27ใช่ไหมโอเค ไปเจอมาเดี๋ยวดูตรงนี้สัก3 งานนะ พี่จดเบอร์นะ ดูไว้3งานนะครับเผื่อเลือกหน่อยนะฮะถ้าตรงไหนมีเยอะเราก็จะหาให้ได้เยอะ จังหวัดตรังเดี๋ยวข้ามตรงนี้หน่อย จังหวัดตรังเนี่ยหางานยากมาก มีคอมเมนต์ของสมาชิกใน YouTube นะครับบอกว่าหางานจังหวัดตรัง หางานยากจริงฮะไม่ค่อยมีว่างไม่ค่อยมีตำแหน่งงานว่างสักเท่าไหร่นะครับ พยายามอยู่ตังนะฮะยังหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวถ้าเจอก็จะมาแจ้งให้ทราบนะ อ่ะแม่บ้านครับ อันนี้เป็นซับนะฮะบริษัทเซอร์เวกนะครับต้องการรับสมัครแม่บ้าน เข้าไปทำงานที่บริษัทโฮย่านะ ก็คือเป็นบริษัทแม่บ้านรับคนงานเข้าไปทำที่บริษัทโฮย่านะครับ สนใจลองโทรเบอร์นี้ก่อนนะฮะ 061 746 5858 นะครับ 061 746 5858 นะครับอันนี้คืองานแรกนะ อีกงานหนึ่งที่ดูไว้ตรงนี้ก็คือ ไทยคากินูนะครับรับสมัครแม่บ้าน1ตำแหน่ง อายุไม่เกิน50ปีนะฮะเดี๋ยวดูเบอร์โทรให้นะครับ งานพวกนี้มันมีอยู่แล้ว งานพวกนี้มันมีอยู่แล้วแต่ว่าพี่ๆหลายท่านหามันไม่เจอบางทีมันหลบซ่อนสายตาเรานะฮะ เบอร์โทรนะครับ 0616489342 นะครับ 0616489342 นะครับ อีกงานหนึ่งแม่บ้านนะครับ เดี๋ยวนะ แม่บ้าน อันนี้1งาน 1งาน2งาน เอาได้แค่2งานที่อัปเดตครับได้แค่2งานที่อันนี้ล่าสุดประมาณสัก10 14 15 มิถุนายนนะครับอันนี้ล่าสุดที่พอจะเป็นไปได้ก่อนหน้านั้นก็เก่าไปละนะครับมีงานเก่า มีงานเก่าอีกงานหนึ่ง10 มิถุนาอะยังพอทนนะครับแต่ถ้าเดือน อื่นๆเดี๋ยว10 มิถุนารับสมัครแม่บ้าน รับสมัครแม่บ้านซับ CNC นะครับ Intercop นะฮะซับ CNC รับสมัครแม่บ้านลองดูก็ได้นะจดเบอร์นะ 0939509929 นะครับ 053 950 9929 นะครับอีกเบอร์หนึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองฮะเมื่อประมาณสัก10กว่าชั่วโมงที่ผ่านมารับสมัครแม่บ้านขอคนทำความสะอาดจริงๆนะฮะหมู่บ้านเอื้ออาทรอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขารับเป็นจ็อบหรือรับประจำนะครับอันเนี้ยเบอร์เนี้ยจดนะไม่แน่ใจว่ารับเป็นจ็อบหรือประจำนะครับหาแม่บ้านขอคนทำความสะอาด หมู่บ้านเอื้ออาทรคลอง2นะครับ 0909455066 นะ ทันไหมถ้าไม่ทันเดี๋ยวกอวิดีโอดูนะครับเราจะได้ไปกันอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อไปครับ อ๋อคลองหลวง27คืออะไรอะแต่พี่อายุ38ผมก็งงๆพยายามเม้นให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันนะครับอย่า <laughs> เม้นหลายบรรทัดเวลาผมอ่านอะ ผมจะจับใจความไม่ได้มันเยอะนะครับคอมเมนต์จริงๆต้องแจ้งหลายท่านนะคอมเมนต์ใครที่ผ่านตาผมแล้วยังหางานไม่ได้ยังไม่ได้หางานให้นะครับบางทีมันเยอะจน ผ่านตาแล้วก็ผ่านไปด้วยนะ คอมเมนต์เข้ามาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาใหม่ได้เรื่อยๆ มาแจ้งก่อนนะโรงงานกระดาษนะครับที่ประกาศรับสมัครฝ่ายผลิตไปคนสนใจกันเยอะนะครับตอนนี้เต็มแล้วนะโรงงานกระดาษที่เครือสหพัฒน์ศรีราชาชลบุรีนะครับตอนนี้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าผมแจ้งให้ทราบในช่องนี้นะคุณก็กดติดตามไว้นะครับ อ๋อนี่จังหวัดตรังเจอแล้วพี่สุนิสานะครับพี่สุนิสาหางานอายุ40ปีนะครับ อยู่ย่านตาขาวจังหวัดตรังเดี๋ยวผมถามเพื่อนให้มีเพื่อนเปิดร้านอาหารอยู่ย่านตาขาวนะครับเดี๋ยวลองถามให้ภายหลังนะว่าเขาเอา พนักงานไหมเอาแม่บ้านไหมนะครับแต่เบื้องต้นที่หาข้อมูลตรงนี้ยังไม่เจอนะครับ นี่อย่างนี้ครับพี่ปุณณดาด่านกระโทกหางานแม่บ้าน หางานแม่บ้านอะไรวะหางานแม่บ้านประจำบ้านอย่างเงี้ย ผมจะหาให้ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าพี่หาที่ไหนนะครับก็คือพี่ต้องบอกด้วยว่าหาที่ไหนนะ ผมที่จะไปค้นข้อมูลมาให้นะครับ อันนี้เช่นกันอันนี้เช่นกันน้อง สุทธิไกลช่วยนะครับน้องบอกว่าน้องหางานจบปริญญาตรีสาขาการท่องเที่ยวและบริหารอายุ23ปีเพศหญิงอยากได้งานที่จังหวัดเพชรบุรีหรือประจวบคีรีขันธ์ อันเนี้ยหาให้ไม่ได้คือน้องบอกว่าน้องจบอันนี้มาแต่น้องไม่ได้บอกว่าน้องหางานอะไร คือถ้าเป็นการท่องเที่ยวและบริหารอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับโรงแรมนะแต่ว่าตอนนี้ทางเพชรบุรีทางชะอำทางหัวหินทางปราณบุรีพวกนี้โรงแรมก็ยังไม่ได้เปิดตัวกันมากนักนะครับบางที่ก็ถึงขั้นปิดกิจการไปแล้วก็มีเหมือนกันเดี๋ยวรอหลังจากนี้นะครับหรือน้องเม้นเข้ามาใหม่ว่าน้อง หางานแผนกอะไรก่อนนะแผนกตำแหน่งอะไรหางานอะไรนะฮะ อย่างเงี้ยบอกว่าจบการท่องเที่ยวจบบริหารมาแต่ว่าไม่ได้บอกว่าต้องการงานอะไรบางทีผมก็ไม่รู้ว่า ไอสาขาที่เรียนมาเนี่ยมันไปทำอะไรได้ <laughs> เช่นจบการท่องเที่ยวมาก็อาจจะต้องไปทำพวก ไกด์หรือเปล่าหรือการโรงแรมหรือทัวร์หรืออะไรยังไงผมไม่แน่ใจไง อันไหนหาได้ผมหาให้นะ หางานขับรถตู้ผัวเมียมีทอสองทั้งคู่ครับพักอยู่แถวพระประแดงรู้จักเส้นทางทั่วประเทศเลยพี่นครนะครับพี่นครปะโพทัง ผมก็เลยไปเจอ อันนี้ แต่ว่าเขาอยู่บางบัวทองนะเขาอยู่บางบัวทองนะครับคือน่าจะโอเคเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารับสมัครพนักงานขับรถทั้งชายและหญิงรับสมัครเด็กรถด้วยบางทีอาจจะได้ขับทั้งสองคนหรืออาจจะผัวขับเมียเป็นเด็กรถอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไปด้วยกันได้ ก็ลองดูงานนี้นะพี่นะแต่ว่า ข้อมูลไม่อัปเดตเท่าไหร่ข้อมูลไม่อัปเดตเท่าไหร่วันนี้วันที่บันทึกวิดีโอเนี่ยวันที่17มิถุนายน2564ผมไม่แน่ใจข้อมูลว่า คนเขาว่างอยู่ไหมยังไงพี่โทรนะแต่ผมจะบอกข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับบริษัทศิวพรเอ็กเพรสจำกัดรับสมัครพนักงานขับรถทั้งชายและหญิงนะ อายุ 20-50 ปีนะครับประเภทงานก็คือเป็นรถ6ล้อส่งมาม่าข้าวสารเหล้าเบียร์ต่างๆส่งให้เซเว่นสาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเป็นรถ4ล้อกระบะจัมโบ้นะ รายได้ก็คิดเป็นค่าเที่ยวให้นะครับพี่ลองจดเบอร์แล้วพี่โทรไปถามเบื้องต้นนะว่า เขายังเอาคนอีกไหมนะคือถ้าโทรแล้วยังไม่ได้งานเนี่ยเดี๋ยวพี่คอมเมนต์เข้ามาใหม่ผมก็หาให้ใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะได้งานนะครับเราอยู่ด้วยกันตรงนี้เป็นครอบครัวแน่นอนนะครับผมอยู่เป็นเพื่อนคุณตลอดก็จะอยู่กันจนกว่าคุณได้งานนั่นแหละนะฮะ 0958803444 นะครับ 0958803444 นะครับบริษัทศิวพรนะฮะขนส่ง อยู่บางบัวทองนะพี่ลองโทรดูนะครับ คอมเมนต์ต่อ <laughs> พี่ทิวาพรนะครับบอกว่าวันนี้เราโทรติดแล้วก็มีคนรับด้วยประกันสังคม <laughs> คือผมให้ข้อมูลเบอร์ประกันสังคมไว้เบอร์ประกันสังคมจะเป็น <laughs> เบอร์ที่ติดต่อยาก ก็โชคดีของพี่เขาไปที่โทรติดนะครับ อันนี้พี่ ใช้ชื่อ YouTube ว่า D อะไรนะ GDX นะฮะ GDX หางานที่มีที่พักฟรีอายุ 41 ถึง 42 ปีครับหางานแถวอุบลจัดเรียงสินค้าอย่างนี้ครับพี่ เอาเรื่องอายุก่อนนะ หางานยากเหมือนกันนะพี่นะ อายุเนี่ยหางานยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ผมไปดูเนี่ยอาจจะมีโลตัส จัดเรียงสินค้าอาจจะต้องดูประเภทโลตัสหรือคลังสินค้านะครับแต่ว่าผมเจอของโลตัสมาแล้วก็ได้เบอร์มาเดี๋ยววันนี้กลางวันเนี่ยพี่ลองโทรไปหาโลตัสดูว่าเขารับสมัครพนักงานจัดเรียงสินค้าไหมนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจเรื่องอายุเพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ย เขาก็จะรับประมาณสัก 18 ถึง 35 ปีนะครับแต่ว่าอายุ 41 ถึง 42 หางานจัดเรียงเนี่ยนะครับ ลองดูก่อนนะพี่นะพี่ลองจดเบอร์แล้วลองโทรเช็คดูก่อนว่าอายุ 41 เนี่ย เขาเอาไหมนะฮะโลตัสนะครับเทสโก้โลตัส อุบลราชธานีนะฮะ045นะครับ322 690 ต่อ303นะครับถ้าโทรไม่ติดพี่โทร045 322 691 045 322 692นะครับมี3เบอร์นะ แล้วเมื่อติดแล้วก็ต่อ303นะครับลองถามดูว่ารับสมัครพนักงานจัดเรียงสินค้าไหมอายุ41แบบนี้นะครับลองดูนะพี่นะ หวังว่าจะช่วยได้นะครับ หางานขับรถพ่วงสุโขทัยยังไม่เจอครับพี่แสนชัยยังไม่เจอหายากผมพยายามหาอยู่หายากหายากหายาก <coughs> ขับรถพ่วงสุโขทัยผมหามาหลายรอบแล้วยังไม่เจอนะฮะ อ๋อรถตักเดี๋ยว อันนี้ รถตัก <laughs> พี่ หางานรถตักที่สระบุรีครับ คืออย่างนี้อายุ40ปี หางานรถตัก ทีนี้ผมไม่แน่ใจแล้วผมไม่แน่ใจคำว่ารถตักอะว่ามันหมายถึงอะไรอาจจะหมายถึง อะไรตัก <laughs> ผมไปเจอรถแมคโครมาหวังว่ามันจะเป็นรถเดียวกันนะ ความหมายของรถตักของพี่อาจจะหมายถึงรถแมคโครก็ได้นะฮะผมไปเจอรถแมคโครคือพี่นุ่นเนี่ยคุณนุ่นเนี่ยนะครับเขาเป็นเหมือนเขารับขุดดินรับถมดินรับไถมีรถไถมีรถ10ล้อมีรถแมคโครอย่างนี้เขาก็มีโอกาสที่เขาจะรับคนขับแมคโครคนขับรถ10ล้อคนขับรถไถอยู่บ่อยๆนะครับผมก็เลยเอาเบอร์คุณนุ่นมาให้พี่นะครับหวังว่า ช่วงนี้เขาจะว่างแล้วก็ต้องการคนขับรถแมคโครยังไงพี่จดเบอร์คุณนุ่นนะครับคุณนุ่นอยู่สระบุรีครับนะ ก็ขับรถแมคโครขับรถไถดินรถดันดินรถ10ล้อขนดินอย่างเงี้ยเขาก็รับสมัครพนักงานคนขับอยู่เรื่อยๆพี่จดเบอร์นะครับมี2เบอร์นะ 098 536 3168 นะครับ 098 536 3168 แล้วก็ 098 907 3063 นะครับนะอยู่ที่สระบุรีนะครับวันนี้ได้ประมาณนี้นะครับวันนี้ได้ประมาณนี้นะคอมเมนต์ไหนที่ยังไม่ได้ตอบเดี๋ยวผมจะไล่ดูไล่หางานแล้วก็ไล่ตอบให้ส่วนใครที่ดูวิดีโอของเราแล้วหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเราแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ทุกคนได้งานนะอยู่เพื่อนกันเสมอโชคดีครับ